เปิดหัวมีเสียว บัตชูอายี่ กดชัยเบลเยียมเฉือนแคนาดา 1-0 บอลโลกกลุ่ม F การแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F ระหว่าง ปีศาจแดงยุโรป เบลเยียมพบกับแคนาดาที่สนามอามัดบินอาลีสเตเดียม กาตาร์เมื่อคืนวันพุธที่ 23 พฤศจิกายน 2565 เริ่มเกมมาเพียงแค่ 8 นาทีแคนาดามาได้จุดโทษจากการทำแฮนด์บอลของยานนิกการาสโกผู้ตัดสินเช็ค VAR ก่อนเป่ายืนยันอย่างไรก็ตามอันฟอนโซเดวิสกลับยิงไปโดนติโบกุ๊กตัวเซฟไว้ได้ นาทีที่ 30 แคนาดาได้ลุ้นออกนำอีกครั้งอลิสแตร์จอห์นสตันได้บอลหน้าเขตโทษก่อนลองสับไกด้วยขวาแต่ติโบกุ๊กตัวไม่พลาดพุ่งชกทิ้งออกไปได้อีก นาทีที่ 44 ปีศาจแดงยุโรป เปิดเกมบ้างโทบีอันเดอร์แวเรลวางบอลยาวขึ้นหน้ามิชี่บัตชูอายี่สปีดหลุดไปซัดสวนตัวมิลานบายานตุงตาข่ายให้เบลเยียมออกนำ 1-0 พร้อมหมดครึ่งแรก ครึ่งหลังนาทีที่ 67 เบลเยียมเกือบนำห่าง 2-0 เควินเดอร์บรอยได้บอลทางขวาก่อนเปิดเข้าเขตโทษถึงมิชี่บัตชูอายี่ได้กดด้วยขวาแต่บอลติดแนวรับออกไป ช่วงที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มจบเกมเบลเยียมเฉือนเอาชนะแคนาดา 1-0 เก็บ 3 แต้มสำคัญโดยนัดต่อไปจะพบโมร็อกโกส่วนแคนาดาจะพบกับโครเอเชีย รายชื่อผู้เล่นของทั้งสองทีม เบลเยียม 3-4-3 ติโบกุกตัว เลอันโดรเดนดองเกอร์ โทบีอันเดอร์แวเรล ยานแฟตองเกน ติโมธีคาสตาน เควินเดอร์บรอย อักเซลวิเซล ยานนิการาสโก โทมัสเมอร์นิเย่น46 ยูริติเลอมัน อามาดูโอนาน่าน46 มิชี่บัตชูอายี่ โลอิสโอเปนดาน78 เอแดนอาซา เลอันโดรทรอสซาดน61 แคนาดา 3-4-3 มิลานบายาน อลิสแตร์ จอห์นสตัน สตีเวนวิตอเรีย คามันมิลเลอร์ จูเนียร์ฮอยเลต ไคลารินน58 อติบาฮัตชินสัน อิสมาแอลโกเน่น58 สตีเฟนอุสตาคิโอ โจนาธานนอโอโซริโอน81 ริชชี่ลาเยีย แซมอเดคูเบ้น74 ทาจอนบูชานัน เลียมมิลล่าน81 โจนาธานดาวิด อันฟอนโซ เดวิส